เก้าสองสองเก้า เข้าไหม เอาเมียอันขายหยวกบ่เจ้า หยวกไผกัน ที่ ว่ามันเจ้าขายหยวก เอาแบ่งบ่มาให้เลยตียหวาน ที่ เออ แม่หน้าที่เขาปันกันปันกัน เจ็ดมือหาเงินหนึ่งวันหาบุญเฮ็ดไว้ตอมในห้อนตายหลายคน มีแต่คนห้อนตายเอารถ อ้าวตรงบ่ตำรวจ โอ้ตรงคืออยู่ขันว่าตำรวจตรง ขันตำรวจบ่ตรงตัวข่อยยังสิกินหยังแล้ว เป็นยังได้แบ่งพันเก่าๆบ่เหลืออยู่เดียวเมียมาหอดบ้านนี่ติ เขาเมียนไว้เบิดบ่
อีเมียเมื่อไหร่อีเมียเรามา
ติห้วย อีพออยู่วัดก็ใส่เป็นได้เงินน่ะ
อีเมียเราเป็นผู้ดำเนินการหมด
โอ้ยแนวให้เศรษฐีลาตีเราก็แล้วท่านแล้ว เขาหันก็แป้นแจ๊ก็บ่ออกดอก แจบปันยืนนั่นละเขาหัน อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเดือนเมษา ตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำ เดือนห้าปีมะรง เมื่อนี้วันมหาอุบาท วันเสาร์ อุบาทเด้อวันเสาร์จำไว้ผู้ใดเห็นหยังก็อีเห็นวันเสาร์มันอุบาท โลกาวินาศกับวัน จันทร์บ่ มันจำบ่ผิดเนาะ เออดีอังคารกับพฤหัสจำไว้เด้อผู้ใดจะเอาบุญหยังก็สร้างปีนี้
ดีวันดีวันแหก
พฤหัสกับอังคาร
อธิบดีก็ดีเสมอต้นเสมอ
วันธงชัย วันอธิบดี เอามีโศกมีไส้อายุมันชงขวัญเงินอย่าห่อนตาย
วันอาทิตย์ดี
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะธามะเน โชติระโส ยะธา
สัพพิติโย
วิวันทันตุสัพพะโร โค วินาสตุมา
เท
ภวันวันตรายโย สุขี ที
อายุ
ภวะอภิวันธนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัน โน ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสวินทปตังปฏิเสวามิ
เอวตวายนามัต
ยานามันตนายานาเวโพสนายา ยาวาเทวายิมาสกายาสาทิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาพระมจาริยานุคหายาเยเตปุรานังจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนาวจตาจะภาสุวิหารโลจาติ อ่อนเอาแต่เศร้า ยะสถานิตุมหิกรังมัญญาทา เอวังโหตุขอผลปรารถนาของญาติของโยมจงเป็นผลสำเร็จเศษอาหารทั้งมวลนี้เป็นของโยมแล้วนะ พากันกินพากันห่อ กินก่อนห่ออย่าห่อก่อนกินมันสิสั่งกันสละละ เจ้ามาเอาปลานี่ถ้าไปบองใส่ปลาแดกไม่ค่อยไว้ค่อยจำเนี่ยเนี่ย เออข่อยมันบ่มีปลาแดกกินแล้วข่อยมันคนลูกเล่า ย่างหน่อยก็กาดปลาแดกเขาฮ้อนๆคำหนึ่งก็กินลงหลัง